สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft นะคะ จะมาพูดเรื่องการสร้างเทมเพลตใบเสนอราคาใน Odoo กันค่ะ ในระบบ Odoo สิบเก้า นะคะ การใช้เทมเพลตใบเสนอราคาเนี่ยช่วยให้ธุรกิจสามารถสร้างใบเสนอราคาที่มีรูปแบบมาตรฐานได้รวดเร็วขึ้น โดยที่ไม่ต้องกรอกข้อมูลใหม่ทุกครั้งค่ะ แล้วก็เหมาะมากสำหรับบริษัทที่ออกใบเสนอราคาบ่อย หรือว่ามีรูปแบบการขายคล้ายกันในแต่ละดีลค่ะ แล้ว Odoo สิบเก้า นะคะ ก็ปรับปรุงระบบ quotation template นะคะ ให้ใช้งานได้ยืดหยุ่นมากขึ้น ซึ่งเราสามารถกำหนดสินค้าบริการเงื่อนไขการขาย แล้วก็ข้อความเฉพาะในแต่ละเทมเพลตได้ด้วยค่ะ อีกทั้งยังรองรับการชำระเงินออนไลน์ ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ทำให้การเสนอราคาดูเป็นมืออาชีพ แล้วก็ทันสมัยมากขึ้นค่ะ และการใช้ quotation template ใน Odoo สิบเก้า นะคะ ช่วยให้ทีมขายเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะว่าลดขั้นตอนการทำงานซ้ำซ้อน แล้วก็ช่วยคงรูปแบบเอกสารให้เป็นมาตรฐานของบริษัทด้วย อีกทั้งยังเพิ่มความน่าเชื่อถือ แล้วก็รวดเร็วในการสื่อสารกับลูกค้าค่ะ และในหน้าโปรแกรมนะคะ เมื่อเราต้องการกำหนดเทมเพลตเนี่ย สามารถเข้ามาที่ Sale Configuration แล้วก็จะเห็นเมนู quotation template ค่ะ ซึ่งยกตัวอย่างที่มีในระบบอยู่แล้วนะคะ เราสามารถกรอกตัว quotation template นะคะ ก็คือเป็นชื่อของเทมเพลตนี้ แล้วก็กรอกตัว quotation validity นะคะ ก็จะช่วยกำหนดวันหมดอายุของข้อเสนอค่ะ แล้วก็สามารถเลือกเทมเพลตอีเมลได้นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ invoice journal นะคะ เป็นการเลือกสมุดบัญชีที่เกี่ยวข้อง ถัดมาก็จะเป็นตัว online signature ค่ะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเซ็นใบเสนอราคาผ่านทางระบบออนไลน์ได้ แล้วก็สามารถชำระเงินออนไลน์ได้ด้วยตัว online payment ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็นตัว Product ค่ะ เราเนี่ยทำการเลือกรายการสินค้าหรือว่าบริการที่ต้องการเสนอราคาไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถกำหนดจำนวนแล้วก็หน่วยของสินค้า แล้วก็ใส่ description ถ้ามีได้ค่ะ และถัดมานะคะก็จะเป็นแท็บ Term and Condition ค่ะ ใช้เพื่อระบุเงื่อนไขการขาย ซึ่งแท็บสุดท้ายนะคะ แท็บนี้ก็ใช้สำหรับการออกใบเสนอราคานะคะ ให้น่าสนใจยิ่งขึ้น โดยจะมีการเพิ่ม header หรือว่า footer เข้าไปได้นะคะ เช่นตัว header ที่เป็นหน้าปกของบริษัทนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว footer ที่เป็นตัวส่วนท้ายของใบเสนอราคานะคะ